สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิป test สินค้านะคะ คอมประกอบนะคะ X ตัวนี้นะคะ ซี พี ยู เป็น เอ หก หกสี่ศูนย์ศูนย์ เค นะคะ อัปเกรดให้จาก เอ หก ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ เค นะคะ เมนบอร์ดเป็น เอฟ เอ็ม ทู นะคะ แรมเป็น ดี ดี อาร์ สาม แปด จิก นะคะ แรมจะอยู่ในช่องสล็อตที่สองนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งตัว กราฟิกการ์ดตัวนี้นะคะ เป็น เอช ดี แปดเจ็ดแปดสี่เจ็ดศูนย์ ดี นะคะ ดูนะคะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มองเห็นว่าเป็น เอ หก หกสี่ศูนย์ศูนย์ เค นะคะ แรมอยู่ที่แปดจิกนะคะ ตัวนี้เปิด test อินเทอร์เน็ตให้ดูนะคะ เข้า YouTube เนาะก็จะเห็นว่าตัวหนังสือเขาก็เล่นไปนะคะ เสียงก็ติดปกตินะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นคลิปอื่นก็ได้นะคะนี่จะเป็นคลิปเพลงแหละค่ะ ค่ะ ก็เน็ตติดปกตินะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเปลี่ยนสีที่ตรงนี้นะคะ ไฟเปลี่ยนสีปกตินะคะ วิธีการเสียบการ์ดจอนะคะ ลูกค้าต้องเสียบต่อผ่านตรงนี้นะคะ ดี วี ไอ นะคะ หรือ หรือ ดี ซับ นะคะ ผ่านนะคะ